สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้พี่น้องจากทั้งใดมาเอากับบ่รู้นะครับ มาเห็นอ้อยล่มนี่ก็รู้สึกว่าใจออกหน่อยนึงนะครับ ลุงชวนอยากให้เห็นภาพจริงๆนะครับ อยากให้ได้ยินจากปากเพิ่นว่า อ้อยล่มนะครับ พี่น้องคนที่ที่มาเอาคนที่สั่งใจขนาดใดนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าตัดออกมาก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นด้วยกันนะครับลุงชวนตัดให้แยกให้นะครับ อันที่เละๆไล่ๆก็บ่เอาให้ เพราะฉะนั้นก็อยากถามพี่น้องนะครับว่ามาจากทางใดซื้ออย่างว่าจังใดนะครับแนะนำสถานที่มาแล้วก็ถามความรู้สึกว่าไม่เห็นแล้ว ก็คือรู้สึกจังใดครับที่เห็นที่มันล่มครับผม
มันก็พอได้อยู่จ้ะอ้อยล้มก็ได้ แต่ว่ามันก็ตาดีอยู่ขอให้มีตามันก็เกิดคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าใหญ่อีหลียาวอีหลี
ที่ที่ไปดึงออกมาเนี่ยแล้วก็สภาพ
จ้ะ
นะยกให้เบิ่งพี่น้อง
อืมหัวมันตันเนาะ
เนี่ยพี่น้องตัดออกมาแล้วนะครับลุงชวนที่เลือกให้แบบแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ท่านพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยู่ว่าที่อยากมารับที่สวนบ่เพราะว่าลุงชวนคงสิบ่ได้ไปส่งหรือว่าสั่งแล้ว ก็สั่งใจไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่า บ่ถือใจนะครับลุงชวนบ่ว่าหยังนะครับลุงชวนอยากให้เห็นภาพจริงๆบ่อยากตัวอยากต้มบ่อยากให้เสียความรู้สึกนะครับ อันนี้เพิ่นมาเอาจะเอารถแคทมาเอาอีกก็จักสิได้ใส่ได้เท่าใดดอกพี่น้องตัดไปนี่ก็แค่โน้นเดี๋ยวนี่ก็เอาไปบ่เบิดดอกเนี่ยผมว่า
ว่าสิเอาตันหนึ่งแหละจักสิได้เท่าใด
<laughs>
<laughs> อ้อยมันบ่ตรงอ้อยมันบ่ยาว
เรื่องล้ำที่จับมาเนี่ยคือไปเลือก มันก็บ่ได้เลือกยากได้แม่นบ่มันบ่ได้หายากได้ไหนเนี่ย
เรียกเอาลำ มันก็มีหมด
ครับมันมีอยู่ทั่วไปเลยมันบ่แม่นว่า
ซุหม้อง จ้ะ มันก็ลำใหญ่หมดซุลำ
เออมันบ่แม่นว่าบ่มีจากเหงามันก็มีอยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่าพอมันล่มแล้วเราก็มองบ่เห็นความ ความยืนยืนเนี่ยความงามของมัน
ความงามความงามของมัน <laughs>
เพราะฉะนั้นก็อยากให้
เหลือแต่ความล้มของมัน
สทพ สทพ มาจากไสก็
จากขอนแก่นครับ
โอ้ก็มาจากบ้านใดอำเภอใดตำบลใด
อ่าพี่น้องภูเวียง
คือว่าจังไดเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ผมได้เห็นเมื่อนั้นทั้งมุกดาหารเออ ทั้งหนองบัวเพิ่นโทรมาโอ้เห็นพี่น้องมาจากของออกออก YouTube ว่าซั่น
มาจากบ้านเลีย
เบิ่งหน้ากล้องแล้วไหมล่ะเขาได้เห็นพี่น้องได้เห็นหน้าเหรอกล้องอยู่เหรอ
ชื่อแม่ดวงเดือน แม่เดียนกับพ่อเมกับพ่อ
เออ
พ่อเทพ
อืม
มาจากบ้านเลียจ้ะเพิ่นอยากได้
เป็นพันธุ์แนว
อยากไปเฮ็ดแนว
เห็นในคลิปน่ะเพิ่นอาจจะเห็นคลิปตอน
เห็นในคลิป
ลองไปลองลองลองเอาไปเพาะเบิ่ง
ที่มันสั่งหลางอยู่นะครับอาจจะเป็นตอนแรกนะครับว่าพอมาเห็นมาเห็นจังซี่แล้วก็
ลองไปขยายพันธุ์เบิ่ง
ก็เห็นตามสภาพนะพี่น้อง
ว่ามันลำใหญ่ดีแท้
ลองเอาไปขยายพันธุ์เบิ่งครับบ่ต้องเอาไปหลายครับ
ได้ประมาณ พันกิโล
ถ้าอยากถ้าอยากรู้อยากรู้ต้องลองครับ
ลองลองไปขยายพันธุ์มึง
อยากรู้ต้องลองคิดให้ไกลไปให้แล้วก็หยุดที่ความสำเร็จทุกคนทุกคนก็แล้วกันนะครับ
ก็ปลาไหลก็บ่ได้ว่าเป็น
ใจ
สำหรับคลิปนี้นะครับลุงชวนก็
ใจก็อยากได้ตันเครื่องบุแล้วมันเอาบ่ได้รถ
ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซีทั้ง
ลำใหญ่เกินไป มันคงยัง
ภูเวียงเออทางอำเภอภูเวียงเมืองไดโนเสาร์นะครับภูเวียงเมืองไดโนเสาร์ทางขอนแก่นนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมมายามสวนนะครับ ส่วน น้ำจิตน้ำใจก็ให้แบกหนึงคือเก่านะครับแล้วแต่ที่แบกไปได้นะครับ
ลำเป็นลำดอก มันออก
ส่วนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยก็ด้วยความจริงใจจริงๆนะครับอยากให้พี่น้องเอาไปลองถึงแม้ว่าสภาพจังซี่ลุงชวนมั่นใจว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วพี่น้องเฮ็ดสูตรที่ลุงชวนพาเฮ็ดนะครับ มันสิล่มยากอยู่บ่แม่นว่าบ่ล่มเลยนะครับมันใหญ่ขนาดนี้ล้มมาโยกมาเนี่ยมัน
ล่ม
มันมันล่มครับโดยเฉพาะการปลูกที่ตื้นนะครับการปลูกตื้นมันสิล่มง่ายลำใหญ่
มันลำไง
ส่วนลุงชวนชีวิตคิดเรื่องขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องภูเวียงครับขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ขอ
จ้าจ้า
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามแล้วก็ฝากอีกเทื่อนึงนะครับตั้งใจเบิ้งนะครับ ว่าอยากได้พันธุ์อยู่บ่นะครับเพราะเห็นสภาพความเป็นจริงเลยครับที่ลุงชวนบ่อยากคิด บ่อยากจะให้เห็นสภาพความงามของมันนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่ติดตามชมสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรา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 ไปฟัง
อ๋อฟัง
ใช้เท่าไหร่หั่น
แม่นบอกขีดหนึ่งมันที่สองขีดหนึ่งมันจะเป็นสองมันบ่จ้ะโอ้ยตาสั่งอันเนี่ย
จ้ะ
ขีดสี่สี่โลหกขีด
สี่โลแปด สี่โลแปด
กับพี่น้องภูเวียงก็ได้อ้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าได้อ้อย คดๆงงๆไป เพิ่นก็เอาไปนะครับเต็มที่ของรถนะครับแปดร้อยกิโล ได้เดินทางกลับต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องทางฝั่งภูเวียง ขอนแก่นนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ พี่น้องครับตอนนี้อ้อยลุงชวนต้องขอย้ำท้ายคลิปอีกนะครับว่า มันคดนะครับมันพอมันเป็นอ้อยต่อมันล่มมันถึกพายุแล้วมันก็ เริ่ม แต่ว่าลุงชวนก็ตัดพยายามแยกให้จน สุดๆแล้วครับพี่น้องท่านใดเห็นคลิปแล้วก็ท่านใดหากยังพอใจอยากได้ก็ ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าท่านใดที่ยังสั่งใจอยู่ ลุงชวนบ่ว่ายังนะครับก็คอยเบิ่งผลงานต่อไปปีหน้าที่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่เอาไปนะครับได้ ส่งผลงานมานะครับว่าสิเป็นจังได ก็รอเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ยังติดตามลุงชวนอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ยังคิดจะเอามาเอานะครับก็ลุงชวนยังยินดีต้อนรับ ทุกผู้ทุกคนนะครับที่สามารถเดินทางมาได้แต่ว่าลุงชวนตอนนี้ก็ คันให้ไปส่งนี่คือที่ต้องขอตัวก่อนเนาะครับเพราะว่า ค่อนข้างค่อนข้างโสมแล้วนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ